สวัสดีครับวันนี้น้องมิวมาเก็บบักถั่วกับลุงเปครับ สวัสดีครับ วันนี้น้องเพียวมาเก็บบักถั่วกับลุงเปครับ
เอาสิไปไหนต่อวะนี่
ไปหันครับ
ไปหันไปไส
ไปไปสวนบักถั่วครับ
เออไปเก็บบักทั่วป้าพี่น้องครับ พาหลานมาเก็บบักทั่วครับพี่น้องก่อนอื่นเนี่ยสิให้พี่ให้น้องเบิ่งบักทั่วสิปลูกไว้อยู่นาครับพี่น้องผม นี่ อันนี้คือบักทั่วพี่น้อง บักทั่วมีแต่ฝักงามๆครับผม
กินได้ค่าต้นเลยบ่ต้อง
เอาห้อยผู้ใดมากิน <laughs> ค่าต้นนี่แหมหน่วยขาดขาดผู้ใดกิน
ไอ้เพี้ยวกิน
โอ้ยคือเห็นจังซี่ลูก พี่พี่น้องหน่วยบักทั่ว เดี๋ยวพี่บักทั่วอยู่พี่ผ่านปิดไก่หมดแล้ว นี่ครับบักทั่ว
ทั้งหมด
เก็บเล่นบ่นี่ ไปพี่น้อง เอาหน่วยนี่แหละเนาะ เก็บบักทั่วไปตำครับ อันนั้นอ่อนๆจะเอาลูกในอ่อนมัน
แข็ง
พี่พี่น้องพี่พี่อยู่พี่
ไม่แข็ง ไม่แข็งท่านกินมาแล้ว
เดี๋ยวได้อยู่ โอ้ยคุณมีมดแดงวะ เดี๋ยวเออมัน ป้าพี่เดลูกไอ้หน่วยมันข้างพี่แหมมันหลีข้างในพี่แหม เดี๋ยวไว้ มันสิมีเพียเนี่ยอยู่เด้พี่น้องนี่ มีแต่ลูกยาวๆครับผมเบิ่งบักน้อยใหญ่ครับเด้อ ได้บ่นี่ หักซะเนาะ
อืมไป กินตำๆเตี้ยๆเลย
พอไปเอา
อืม
ไว้ผู้ใดเด็ดนี่
หนึ่งสองสาม ดูสิฉันไม่
ได้จักหน่อย เดี๋ยวไว้
พริกด้วย
จักหน่อย
แมน
แกเนี่ยเหรอท่าน พี่พี่น้องปลูกไว้ก็ได้กิน ขาดทั้งพี่น้อง พี่น้องเบิ่งน้ำ ได้หลายปานใดแล้วพี่น้องพี่ครับ
แต่รักกินอันนี้
<laughs> รักกินอันหนึ่ง พี่ก็มีเด้
ไม่ใช่หรอกครับพี่น้อง
เดี๋ยวไปจำมันลูกแม่จ้ะ ที่นี่มันบ่หลายปานใดแต่ว่า
อันนี้เคยบ่เหี่ยวสิ
จะได้อยู่เออนี่พอดีนี่พี่น้องก็เบิ่งอีกใกล้ๆนี่
อืมไม่เป็นไรพี่น้องมาคนไก่
ได้อยู่ครับพอได้อยู่
อันนี้ก็ได้อยู่เด้ ครับครับอันนี้ครับอันนี้ หมู
นี่ครับพอแล้วครับพี่น้องนี่ พอได้อยากได้กินพี่น้องสิเอา เอาบักทั่วไปตำแรงนี่แหละครับพี่น้อง
อืมของแหลกกันแล้ว
อืมขอบคุณพี่ๆน้องๆสุขุสุขคนด้วยครับที่เข้ามาเบิ่งคลิปบ่าวเป้ลูกอีสานนะครับมื้อนี้พาพี่ๆน้องๆสุขุสุขคนมาเก็บบักทั่วอยู่ไฮ่อยู่นานี่แหละครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ